ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อากาศร้อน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 มากนะคะ ร้อนมาก แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ใส่ผ้าคลุมไหล่อยู่นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราขึ้นรถเราเปิดแอร์หรือเราอยู่ในห้องแอร์นานๆเราก็ตุ้มไว้ห่มไว้ก็โอเคนะคะ วันนี้เรามีสินค้าดีสวยงามมานำเสนอให้ท่านนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็จะ ปั๊มราคาถูกๆให้ท่านเลยนะคะ ผ้าคลุมไหล่ผืนนี้ราคาเต็ม 790 เราจัดโปรให้ท่านเพียง 500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยเราจัดโปรให้ 500 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องดูไม่ออกไม่ชัดให้ท่านโทรมาบอกว่าเอาผืนที่วรดาห่ม EP ที่เท่าไหร่ขอให้ท่านดูไว้นะคะ นี่คือ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ทักเข้ามาเลย ทักเข้ามาเลยนะคะ ร้อนมากๆแต่รู้สึกทำไมแดดลงเนาะ ถ้าแดดลงแล้วเหมือนฝนจะตกวรดาก็จะรีบพาฝรั่งกลับบ้านนะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อนจริงๆนะคะ มาอยู่นี่ก็ร้อนบอกให้อยู่บ้านก็ไม่อยู่พอมาเราก็เห็นใจเขาเนาะเขาร้อน แต่เราก็จำเป็นเนาะเราต้องมาทำมาค้าขายนะคะเนาะเพราะอาชีพของเราก็จำเป็นนะคะจำเป็นความจำเป็นนำเสนอเลยนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้เดี๋ยวนี้ขายอยู่199นะคะ199 199แต่เรายังจัดโปรในหน้าไลน์หน้าคลิปอยู่150นะคะเพิ่งมา อันนี้ number 1นะคะวรดาติดเบอร์ไว้แล้วนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าสวยเป็นผ้าคามของสกลนครของเรานะคะ อันนี้คือ number 1นะคะ จาก199เราจัดโปรให้ท่าน150 บาทนะคะ เป็น ผ้าคามสกลนครนะคะ เป็นย่ามผ้าคามสกลนครนะคะ150 บาทนะคะ จากราคาเต็ม199นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากเอาไปฝากไปต้อนก็โอเค มีซิปด้านในด้วยนะคะ มีซิปด้านในด้วยนะคะ อันนี้ number 1นะคะ ต่อมาเป็น number 2แบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูลายนะคะ แต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือ number 2นะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เหมือนเดิม150 บาทนะคะ จาก199เราจัดเบอร์ให้ท่าน150 บาทนะคะ150 บาท ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ หรือ add ไลน์จากเบอร์โทร 0985142596 ที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ เบอร์โทรท่านสามารถโทรได้หรือ add ไลน์ได้นะคะ ส่วนเลขที่บัตรประชาชนโอ้เลขที่โอนบัญชี เดี๋ยววรดาให้ทีหลังนะคะ พูดคุยเรื่องสินค้ากันก่อนนะคะ ว่าท่านต้องการผืนไหนเซตไหนแบบไหนนะคะ number 2ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็น number 3นะคะ เราจะติดเบอร์ไว้ทุกอันนะคะ เราจะติดเบอร์นะคะ สวยค่ะสินค้าของเราดีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ number 3นะคะ ให้ท่านดูลายดีๆ และดู number นะคะ แคปให้ตรงกันนะคะ199เราลดแค่150 บาท จัดโปรช่วงนี้150 บาทเนาะสินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอัน เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ number 3ผ่านไปจ้า โอเคแล้วเดินเข้ามาอีกคือ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูลายดีๆนะคะสินค้าของเราลายไม่เหมือนกันนะคะลายไม่เหมือนกันเพราะสินค้าของเรามีจัดโปรให้เลยลายไม่เหมือนกันนะคะมีแท้แน่นอนนะคะเราจัดโปรให้ท่านนะคะอันนี้ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 4 150ทับ เบอร์4นะคะท่านเข้ามาเลยนะด้านจะได้ในราคาเพียง150 บาทนะคะ ต่อมาอีกเป็น number 5นะคะตัวนี้ก็ number 5ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 5มีจริงพร้อมขายวันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ150นะคะจาก199เราจัดโปร150นะคะ150พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักนะคะท่านใดต้องการมาเลยเรามีสินค้าผ้าคามแท้ของสกลนครมาให้ท่านนะคะเราจัดโปรให้ทุกอย่าง บางวันเราก็จัดผ้าซิ่นบางวันเราก็จัดผ้าคลุมไหล่เราจัดโปรให้ท่านอยู่แล้วนะคะ number 5ผ่านไป ต่อมานี้ก็ number 6นะคะ number 6นะคะวันนี้เราจัดโปรนะคะเราจัดโปรสุดๆกระเป๋ารุ่นนี้มา10ผืนวรดาขายหน้าร้านไปแล้ว4ผืนนะคะ4ใบนะคะมันก็เลยเหลืออยู่6ใบเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะคะวรดายังไม่ขึ้นไลฟ์คลิปเลยเพิ่งเอาขึ้นนี้แหละค่ะเพราะวรดาขายหน้าร้านไปแล้ว4ใบนะคะเพราะกระเป๋ามาได้เพียง10ใบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะกระเป๋าผ้าคามแท้ของสกลนครโดยตรงนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วเรามาตัวนี้อีกนะคะอันนี้กระเป๋าเป็นตุ๊กตุดนะคะใส่นะคะใส่โทรศัพท์นะคะใส่ iPhone ใส่ ได้หมดนะคะ iPhone Pro Max ก็ใส่ได้นะคะตัวนี้จริงๆต้องขาย159วันนี้เราจัดโปรให้ท่าน130 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะอันนี้วรดายกให้คือ number 7นะคะ number 7แต่มีหลายใบหลายสีหลายลายหากท่านต้องการใบไหนสวยๆงามๆวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกครั้งให้ยกเป็น number 7นะคะ ท่านดูนะคะมีหลายลายนะคะหลายลายนะคะเราจะยกแบบนี้นะคะ เราจัดโปรนะคะ130 บาทวันนี้130 บาท วันนี้เราจัดโปร130นะคะมีหลายใบพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปฝากไปต้อนมาเลยนะคะมาเลยเห็นไหมคะสวยจริงๆนะคะอากาศร้อนร้อนจริงๆนะคะร้อนร้อนร้อนมากเลยนะคะ ก็เป็นธรรมชาติอะค่ะประเทศไทยก็ร้อนประเทศนอกก็หนาวก็อยู่สองขั้วโลกอยู่แค่นี้ร้อนกับหนาวนะคะ ร้อนกับหนาวอยู่สองขั้วโลกแล้วแต่จะสลับกันไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกันวรดาจัดโปร130หากท่านพิเศษท่านอยากได้เป็นคู่วรดาก็ให้ท่านไปเลยนะคะคู่ละ250นะคะวรดาไม่ได้กำไรแต่อยากได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆงามๆสินค้าต้นทุนมาก็จุแล้วนะคะแต่เราก็ อยากให้นะคะ อยากให้นะคะ โอเค มาอีกตัวนี้นะคะวรดายังมีอยู่แค่3ใบ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ จริงๆเราขาย290นะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่าน200 บาทนะคะ ท่านจะเอาใบไหนนะคะ แบบนี้นะคะวรดาขอยกเป็น number 8เนาะ number 8ราคาต้นทุนวรดามา250นะคะ แต่อยากคืนกำไรให้ท่าน วันนี้จัดโปรนะคะ number 8นะคะ200 บาท หมดแล้วหมดเลยมีเท่านี้นะคะ number 8ตัวนี้มายกให้ท่านเป็น number 9นะคะ ลายสก๊อตนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ number 9เพียง200 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ทักเลยนะคะ ทักเลยท่านจะได้สินค้าดีๆงามๆจากวรดาผ้าคามนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็มากระเป๋าตัวนี้นะคะ กระเป๋ารูดนี่นะคะ กระเป๋ารูดสวยงาม <coughs> กระเป๋ารูดใส่เครื่องสำอางพอดีมีแค่2ใบเพราะสินค้าตัด มายังไม่เสร็จนะคะ199เหมือน50เหมือนกันกับกระเป๋าสายยาวนะคะ มีอยู่2ใบนะคะ ท่านใดสนใจทัก150ยกให้ท่านเป็น number 10 number 10มีอยู่2ใบ ท่านอยากได้ใบไหนก็ add ไลน์กันเข้ามาหรือโทรหาวรดาจากไลน์นะคะ จากไลน์0985142596นะคะ เบอร์โทรที่ใช้ได้นะคะโอเค number 10ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาพิเศษ number 11นี่คือ รัดเอวนะคะ มัดแบบนี้นะคะ ให้น่ารักเก๋ไก๋เพราะผ้าตรงนี้เราขายจริงๆ เส้นละ150วันนี้เราอยากขายอยากคืนกำไรให้ท่าน เส้นละ100เท่านั้นมีอยู่2เส้นนะคะ เส้นละ100ไม่ได้ต้นทุนทุนมา110 บาทวรดาให้เลย100 บาทนะคะเหลืออยู่2เส้น ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ2เส้นนะคะ มีอยู่2เส้นเส้นละ100แล้วก็รวมทั้งสายคอนะคะ สายคอที่เราเคยขายก็มีนะคะ เส้นละ100เหมือนกันถ้าท่านอยากได้อะไรทักมาวรดาก็จะถ่ายรูปให้ท่านดูหรือเอามาให้ท่านดูนะคะ ให้ท่าน add ไลน์เข้ามา ถ้าท่านไม่มีไลน์ท่านก็โทรมาหาวรดาผ้าคามเนาะเรายินดีที่จะให้บริการ เรายินดีที่จะถ่ายรูปให้ท่านดูทุกคลิป ทุกเคสทุกผืนแต่ก็ให้ท่านระบุนะคะ ไม่ใช่บางท่านทักมาบอกว่าโอ้ยคุณวรดาถ่ายรูปให้ดูหน่อยค่ะเราก็ถามว่าถ่ายอะไรคะบอกว่าถ่ายอะไรก็ได้ที่เป็นผ้าสิ้น <laughs> เราก็คิดไม่ได้เลยค่ะว่าจะไปถ่ายอะไรเพราะสินค้ามากมายขอให้ท่านระบุมานะคะ ว่าท่านอยากดูอะไร ท่านอยากได้จริง ๆนะคะ ไม่ใช่ท่านอยากให้เราถ่ายให้ดูเฉยๆเพราะว่า1เรามีเวลาน้อย2เราต้องการคนพร้อมซื้อนะคะ พร้อมซื้อชัดเจนเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านยังไม่พร้อมซื้อก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้บังเกณฑ์แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวรดาผ้าคามด้วยนะคะเพราะสินค้าของเรามีจริงความขายมีแท้แน่นอนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ